สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหลักร้อยบนสูตรใหม่นะคะ เป็นเลขเด่นสามตัวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง ใช้หลักสิบคูณสาม แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบนะคะ ศูนย์นะคะ หลักพัน บวกสี่ หลักหน่วย บวกหกคูณสามนะคะ ได้ สิบแปด บวก สามนะคะ ศูนย์บวกสี่นะคะ บวกแปด เป็นสิบสอง บวกสามนะคะ เป็นสิบห้า เลขเด่นตัวแรกนะคะ ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออก หก เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่หกนะคะ งวดถัดมานะคะ ห้าหลักพัน บวก ห้า หลักหน่วยนะคะ แล้วก็บวกสี่คูณสามได้สิบสอง บวกสามนะคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกสองเป็นสิบสอง บวกสามนะคะ ได้สิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออกนะคะ ห้าเก้าสาม เข้าที่ห้านะคะ งวดถัดมานะคะศูนย์ บวก สี่นะคะ บวก หกคูณสาม หกคูณสามได้สิบแปด บวกสองนะคะ ศูนย์บวกสี่บวกแปดเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะ ห้าศูนย์สี่ เข้าที่ห้านะคะ งวดถัดมานะคะแปด หลักพันบวก แปดหลักหน่วยบวกหนึ่งคูณสามได้สามบวก สี่หลักสิบนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกสามเป็นสิบเก้านะคะ บวกสี่เป็นยี่สิบสามเลขเด่นตัวแรกคือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะ เลขที่ออก ห้า ศูนย์นะคะสาม เข้าที่ห้านะคะ งวดต่อมานะคะสี่หลักพันบวก เก้า บวก เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดบวก เจ็ด สี่บวกเก้านะคะเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ เลขที่ออกสาม สามหก เข้าที่สามนะคะ งวดต่อมานะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ เจ็ด บวก หนึ่ง บวก หนึ่งคูณสามได้สามบวก สอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เลขเด่นที่ได้สูตรนี้นะคะได้สาม สี่ ห้านะคะ หลักร้อยนะคะเด่น สูตรใหม่นะคะ สาม สี่นะคะห้า สูตรเก่านะคะได้สองสามสี่นะคะสูตรเก่า สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าอันนี้เป็นสูตรเก่า ยังไม่หลุดนะคะสูตรเก่าแต่ว่างวดนี้ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่เนาะได้สองสามสี่นะคะ สูตรใหม่ได้สาม สี่ห้าเนาะเลขก็จะชนอยู่ที่ สามแล้วก็สี่นะคะ หลักร้อย สูตรใหม่และสูตรเก่านะคะชนกันที่ สามแล้วก็สี่เนาะก็ลองดูค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ